สวัสดีค่ะ ใครเลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ วันนี้แม่ได้ไปวัดเนินสุขนะคะอำเภอแกลงนี่เอง ไปไหว้ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ครั้งที่แล้วไปมากลับมามีโชคมีลาภก็วันนี้วันพระก็เลยได้มีโอกาสกลับไปไหว้ท่านอีกหนึ่งครั้ง เพื่อขอพรขอโชคขอลาภให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมถึงตัวแม่ด้วยนะคะ วัดนี้อยู่ที่เขาชะเมานะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ เคยมีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ไปขอพรอีกตามเคยครั้งที่แล้วอาจจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ก็ได้โชคได้ลาภกลับมานะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบขออำนาจบุญบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ให้เพื่อนๆถูกหวยรวยๆกันทุกคน หลังจากนั้นนะคะ แม่ก็มีโอกาสได้ไปไหว้พระราหูนะคะด้วยด้วยแม่เกิดวันเสาร์เนาะ ไปขอพรพระราหูให้โชคให้ลาภให้อุปสรรคต่างๆได้หมดสิ้นไปนะคะ อันนี้อยู่ที่ ประแสนะคะ วัดไตรมิตรนะคะ ทุกคนมี มีมีเลขเด็ดมาให้ทุกคนด้วย ถ้าใครเห็นก็ขอให้ โชคดีซื้อเลขอะไรก็ขอให้ถูกแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะซื้อหวยหุ้นหวยรัฐบาลไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้แม่ก็ขอหวยลาวกับหวยรัฐบาลไทยมานะนะคะ อันนี้เป็น เซียมซี ใบที่ ยี่สิบสาม ก็ถือว่าดีพอประมาณนะคะ ใครจะเอาเลข สองสาม ไปเล่นหวยลาววันนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหวยลาวนะคะ ติด สองสาม ไว้สักนิดนึงนะคะ แล้วแม่ก็เอาธูป ไปเพิ่มพลังที่ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกวันนี้จุดขอโชคขอลาภขอหุ้นได้ทุกวันเลยนะคะ กราบบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ